พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อธิษฐานเผื่อผู้นำของเราในเรื่องความสัตย์ซื่อ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะครับที่ได้แจ้งเข้ามานะครับติดต่อมาว่าท่านได้มีโอกาสติดตามรับฟังรายการนี้มาโดยตลอดหลายท่านก็ได้ให้ความสนใจและให้ความห่วงใยในการถวายทรัพย์ถวายปัจจัยที่จำเป็นอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในการดูแลพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์กันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าจะไม่มีโอกาสกล่าวขอบคุณท่านเป็นการส่วนตัวเพราะว่าหลายท่านก็ไม่ได้แจ้งมาทางไลน์ไม่ได้แจ้งให้ผมได้ทราบนะครับว่าเป็นใครบ้างที่ได้ถวายที่ได้มีส่วนสนับสนุนเข้ามานะครับก็ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรทุกๆท่านเพราะว่าพระเจ้ารับรู้น้ำจิตน้ำใจความตั้งใจของท่านเป็นอย่างดีไม่ว่าท่านจะกระทำในที่ลับที่แจ้งอย่างไรพระเจ้าทรงรับรู้รับทราบนะครับเพียงแต่อยากจะกราบขอบพระคุณไว้ที่นี้ให้รู้ว่าเรานั้นซาบซึ้งในความห่วงใยในความเมตตาที่ท่านกรุณาต่อลูกๆที่บ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับทางรายการนี้ก็ขออวยพรให้ท่านได้รับบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกๆด้านของชีวิตของท่านนะครับทั้งเป็นสุขภาพร่างกายในเรื่องชีวิตส่วนตัวของท่านทางด้านครัวเรือนของท่านลูกหลานญาติพี่น้องบิดามารดาให้ทุกคนได้รับการอวยพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและในด้านธุรกิจการงานพันธกิจหน้าที่อาชีพต่างๆที่ท่านดูแลรับผิดชอบอยู่นั้นขอให้ได้รับการอวยพรให้มีความเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนธรรมของพระเจ้าสำหรับวันนี้ที่เราจะคุยกันนะครับเป็นเรื่องราวที่อาจารย์เปาโล ได้เขียนถึงคุณลักษณะของผู้ที่จะเป็นมัคคนายกนะครับหรือจะเป็นผู้ที่คอยอำนวยความสะดวกคอยให้ความช่วยเหลือผู้ปกครอง หรือว่าศิษยาภิบาลผู้นำในคริสตจักรโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมารับหน้าที่ในการดูแลเรื่องเงินเรื่องทองนะครับซึ่งอาจารย์เปาโลก็ได้เน้นถึงเรื่องของความสัตย์ซื่อความเป็นคนที่ไว้วางใจที่ไม่มีความโลภโมโทสันมีชื่อเสียงดีในเรื่องของเงินเรื่องของทองเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นและก็สำคัญในงานรับใช้ในงานบริหารของคริสตจักรด้วยนะครับเราจะมาศึกษาเรียนรู้เรื่องราวเหล่านี้ด้วยกันในเนื้อหาของรายการของเราวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้า ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อแปดถึงข้อสิบสามนะครับซึ่งผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อแปดถึงข้อสิบสาม มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ คุณลักษณะของมัคคนายก พวกมัคคนายกก็เหมือนกัน จะต้องเป็นคนน่านับถือไม่เป็นคนพูดจากลับกลอกไม่ดื่มสุรามึนเมา ไม่เป็นคนโลภเห็นแก่ได้ และจะต้องเป็นคนที่ยึดมั่นในข้อล้ำลึกของความเชื่อด้วยมโนธรรมที่บริสุทธิ์ จงทดสอบพวกเขาเสียก่อน และเมื่อเห็นว่าไม่มีข้อตำหนิแล้ว จึงให้พวกเขาทำหน้าที่มัคคนายก ส่วนพวกผู้หญิงก็เหมือนกัน ต้องเป็นคนน่านับถือไม่ใส่ร้ายคนอื่น รู้จักประมาณตนซื่อสัตย์ในทุกๆเรื่อง พวกมัคคนายกนั้น จะต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียว และสามารถปกครองบุตรธิดาและครอบครัวของตนได้ดี เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่มัคคนายกได้ดี ก็มีชื่อเสียงดี และมีความกล้าหาญอย่างยิ่งในความเชื่อที่มีอยู่ในพระเยซูคริสต์ จบพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อแปดถึงข้อสิบส ม คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ พูดถึงหลักเกณฑ์ในตำแหน่งของมัคคนายกนะครับ ซึ่งบางครั้งในพระคัมภีร์บางฉบับก็แปลว่าผู้ช่วยของผู้ปกครองนะครับ ตำแหน่งของเขาหน้าที่ของเขานั้นก็เป็นคนที่สง่างาม ไม่เป็นคนสองลิ้น ไม่ดื่มน้ำองุ่นมาก และไม่เป็นคนมักได้นะครับ ในพระคัมภีร์ในที่นี้นะครับ มัคคนายกคือคนที่ถูกเลือกจากภายในคริสตจักรเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้นำในคริสตจักรช่วยเหลือศิษยาภิบาล ในพระธรรมกิจการบทที่หก ได้กล่าวถึงสาเหตุและจุดประสงค์ของการแต่งตั้งตำแหน่งมัคคนายกขึ้นมานะครับ เราควรจะสังเกตว่าตำแหน่งนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อที่จะดูแลงานต่างๆอย่างเดียวเท่านั้น แต่งานในการดูแลเอาใจใส่นั้นเป็นหน้าที่ของศิษยาภิบาลเป็นหน้าที่ของผู้นำนะครับ แต่หน้าที่ของมัคคนายกจะเป็นหน้าที่ในการคอยช่วยเหลือปรนนิบัติรับใช้ในคริสตจักร ซึ่งมัคคนายกก็มีคุณสมบัติอยู่สิบสามประการสำหรับตัวเขาเองแล้วก็ภรรยาของเขา มาดูด้วยกันนะครับประการแรก จะต้องเป็นผู้ที่เป็นคนสง่างามสง่าผ่าเผยนะครับ หมายความว่าเป็นที่เคารพนับถือ นั่นไม่ได้หมายความถึงการวางตัวของเขาให้คนอื่นนับถือแต่หมายถึงอุปนิสัยของเขา หมายความว่าเขามีความสัตย์ซื่อ มีชื่อเสียงดีมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ อีกประการหนึ่งนั่นก็คือมัคคนายก จะต้องไม่เป็นคนสองลิ้น หมายความว่า เขาพูดอย่างหนึ่งกับคนหนึ่งแต่ไปพูดอีกอย่างหนึ่งกับอีกคนหนึ่ง นี่สื่อถึงความซื่อสัตย์สุจริต นั่นคือเป็นคนที่จะต้องพูดคำไหนคำนั้นพูดกับใครก็เป็นคำพูดเดียวกันนะครับ ลักษณะอีกประการหนึ่งที่อาจารย์เปาโลได้พูดเอาไว้คือเขาจะไม่ดื่มน้ำองุ่นมาก หมายถึงว่าไม่เมาไมา ในสมัยโบราณนะครับพวกยิวมีไวน์แบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์ และไวน์เป็นเครื่องดื่มหลักของเขานะครับอย่างไรก็ตาม ในสมัยนั้นมันไม่ได้มีการแช่เย็นนะครับดังนั้นไวน์แบบที่ไร้แอลกอฮอล์ มันจึงบูดแล้วก็กลายเป็นแอลกอฮอล์ได้อย่างง่ายดาย อาจารย์เปาโลจึงเตือนเรื่องการดื่มไวน์เยอะเกินไปนะครับ นอกจากนั้นมัคคนายกจะต้องไม่เป็นคนที่โลภมักได้ ดังที่กล่าวไปแล้วในข้อที่สามความหมายก็คือว่าเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานอยากได้ผลประโยชน์มากเกินไป ไม่โลภมักได้ไม่โลภเงินทองมากจนเกินไปนะครับ และนอกจากนั้นก็ยังมีลักษณะอีกประการหนึ่งของมัคคนายกก็คือต้องเป็นคนยึดมั่นในข้อลึกลับแห่งความเชื่อด้วยจิตสำนึกผิดชอบอันบริสุทธิ์ ในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าและมีตำแหน่งฝ่ายวิญญาณในคริสตจักร จะต้องมีจิตสำนึกผิดชอบที่บริสุทธิ์ หมายถึงมีความคิดที่บริสุทธิ์และจิตสำนึกผิดชอบที่ปราศจากบาปนะครับ คุณลักษณะอีกประการหนึ่งที่อาจารย์เปาโลกำชับไว้นั่นก็คือ ให้ลองดูคนเหล่านี้เสียก่อน หมายความว่าต้องมีการตรวจสอบต้องมีการทดสอบคนนั้น ดังนั้นคริสตจักรจึงไม่รีบด่วนเลือกมัคคนายกจนกว่าจะมีการตรวจสอบพิสูจน์เสียก่อนว่า เขามีคุณสมบัติฝ่ายวิญญาณเหมาะกับตำแหน่งมัคคนายกนี้หรือไม่นะครับ และอีกประการหนึ่งอาจารย์เปาโลกำชับว่า และเมื่อเห็นว่าไม่มีข้อตำหนิแล้ว จึงตั้งเขาไว้ในตำแหน่งมัคคนายก เมื่อเขาไม่มีเหตุให้ติเตียนไม่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จึงไม่มีที่ติได้นะครับนั่นก็เป็นประการหนึ่งที่เป็นลักษณะสำคัญของมัคคนายกนะครับ นอกจากนี้นะครับอาจารย์เปาโล ยังได้กล่าวถึงภรรยาของมัคคนายกด้วยนะครับว่าจะต้องเป็นคนสง่าผ่าเผยไม่ใส่ร้ายผู้อื่นเป็นคนรู้จักประมาณตน และเป็นคนสัตย์ซื่อในสิ่งทั้งปวง สิ่งที่แตกต่างจากคุณสมบัติของผู้ปกครองนั้นก็คือมีหลักเกณฑ์กำหนดไว้สำหรับภรรยาของมัคคนายกด้วยนะครับ เราอาจจะสรุปได้ว่าในกรณีภรรยาของศิษยาภิบาลหรือของผู้ปกครองนั้นพวกเขา จะต้องมีคุณสมบัติเหมือนกับสามีของนาง เพราะว่าคุณสมบัติส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับบ้านเรือนและชื่อเสียงของครอบครัวในการเลี้ยงดูบุตรนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของภรรยานะครับ และในแบบเดียวกันภรรยาของมัคคนายกก็ต้องเป็นคนสง่าผ่าเผย ซึ่งภรรยาของเขาก็จะเป็นคนที่น่านับถือท่ามกลางคนอื่นๆได้นะครับ และนอกจากนี้ภรรยาของมัคคนายกจะต้องไม่เป็นคนที่ใส่ร้ายคนอื่น หมายความว่าไม่ไปกล่าวหาใคร หรืออาจจะบอกง่ายๆว่าภรรยาของมัคคนายกต้องรู้จักควบคุมลิ้นของตนเอาไว้ให้ดีไม่กล่าวนินทาไม่กล่าวร้ายคนอื่นนะครับ และนอกจากนั้นภรรยาของมัคคนายก ต้องเป็นคนที่รู้จักประมาณตน ไม่กินจนมากเกินไปไม่ใช้จ่ายใช้สอยมากเกินไปไม่แต่งตัวมากเกินไปไม่พูดอะไรมากเกินไปต้องรู้จักกะประมาณให้พอดีให้พองามนะครับ และนอกจากนี้ภรรยาของมัคคนายก จะต้องเป็นคนสัตย์ซื่อในสิ่งทั้งปวงซึ่งเหมือนกับสามีของนางนะครับที่มีความสัตย์ซื่อเขาจะสัตย์ซื่อในหน้าที่ต่างๆที่ได้รับมอบหมายเหมือนกับมัคคนายกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความเชื่อเรื่องฝ่ายวิญญาณนะครับ อาจารย์เปาโลได้พูดต่อไปว่าจงให้มัคคนายกนั้นเป็นสามีของหญิงคนเดียวและบังคับบัญชาบุตรของตนและปกครองบ้านเรือนของตนได้ดี ซึ่งคุณลักษณะนี้นะครับก็เป็นคุณลักษณะเดียวกันกับผู้ปกครองที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับที่ ผู้ปกครองและมัคคนายกก็จะต้องเป็นสามีของหญิงคนเดียวนะครับไม่เป็นสามีของหญิงหลายคนหรือทิ้งทิ้งขว้างขว้างภรรยาแล้วก็แต่งงานใหม่เรื่อยๆอะไรแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่ลักษณะที่อาจารย์เปาโลกล่าวถึงนะครับ และนอกจากนั้น หน้าที่ของมัคคนายกก็จะต้องบังคับบัญชาบุตรของตนและปกครองบ้านเรือนของตนได้ดีนะครับซึ่งหน้าที่หรือคุณลักษณะนี้ก็เป็นแบบเดียวกันกับคุณลักษณะของผู้ปกครองที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวเอาไว้นั่นก็คือจะต้องมีครอบครัวที่เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเหมือนกันทั้งผู้ปกครองและมัคคนายกนะครับ นอกจากนั้นอาจารย์เปาโลได้กล่าวต่อไปว่า เพราะว่าคนที่กระทำการในหน้าที่ผู้ปกครองหรือมัคคนายกได้ดีนั้นก็ได้ตำแหน่งอันมีหน้าตามีใจกล้าเป็นอันมากในความเชื่อซึ่งมีในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ การรับใช้ในฐานะมัคคนายกที่ดีก็เป็นเกียรติและช่วยพัฒนาความมั่นใจฝ่ายวิญญาณในการเป็นพยานเรื่องของพระเยซูคริสต์ในทุกๆด้านของชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นในชีวิตของครอบครัวชีวิตของการทำงานชีวิตของการเป็นผู้รับใช้ในคริสตจักรอยู่ที่ไหนเขาจะเป็นผู้ที่มีความเป็นแบบอย่างมีเกียรติและมีชีวิตที่ไว้วางใจได้ตลอดเวลานะครับนี่ก็เป็นคุณลักษณะของมัคคนายกที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวถึงซึ่งก็มีอยู่หลายคุณลักษณะที่ซ้ำซ้อนเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันกับคุณลักษณะของผู้ปกครองที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญ จากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่อธิบายสรุปเพิ่มเติมใน พระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อแปดถึงข้อสิบสามเอาไว้มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า พระคำของพระเจ้าตอนนี้เป็นคำแนะนำในการคัดเลือกมัคคนายกด้วยการตรวจสอบคุณสมบัติของชีวิตฝ่ายวิญญาณ เหมือนกับการเลือกผู้ปกครองคริสตจักรเช่นกัน ทั้งสองตำแหน่งนี้นะครับทั้งตำแหน่งผู้ปกครองและตำแหน่งของมัคคนายกนั้น มีบทบาทหน้าที่แตกต่างกันนะครับ ผู้ปกครองมีบทบาทในการสอนพระวจนธรรมของพระเจ้า ส่วนมัคคนายก มีหน้าที่จัดการความสงบเรียบร้อยและดูแลเรื่องการเงินของคริสตจักร และร่วมกับการออกเยี่ยมเยียนสมาชิกด้วยนะครับ เมื่อบทบาทของผู้นำต่างก็เกี่ยวข้องกับผู้คนหลากหลายและดูแลเรื่องการเงิน ดังนั้นผู้ที่จะมารับบทบาทนี้ จำเป็นจะต้องได้รับการตรวจสอบชีวิตจากคริสตจักรเสียก่อน เพื่อพิสูจน์ชีวิตที่สัตย์ซื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความโลภเขาจะต้องมีความสัตย์ซื่อทางด้านวัตถุทางเรื่องการเงิน และมีความน่าเชื่อถือทางด้านคำพูดไม่เป็นคนพูดกลับกลอก ไม่เป็นคนนินทาใส่ร้ายใครนะครับ อาจารย์เปาโลชี้ชัดว่าแม้บทบาทของเขา จะไม่เกี่ยวข้องกับการสอน แต่เขาจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องที่ถูกล่อลวงได้ง่ายๆ ทั้งเรื่องเงินทอง และเรื่องของการใช้คำพูด ดังนั้น มัคคนายกจึงจำเป็นจะต้องมีความเชื่อที่ลึกซึ้งในพระเจ้า เพื่อมโนธรรมหรือจิตสำนึกผิดชอบชั่วดีของเขา จะต้องถูกขัดเกลา และสำรวจตรวจสอบอยู่เสมอ ผ่านพระวจนะของพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ทำลายความน่าเชื่อถือของคริสตจักรในทุกยุคทุกสมัยนั้น ไม่ใช่การขาดความรู้หรือขาดคนที่มีความสามารถ แต่เป็นเพราะว่ามีผู้นำที่ยโสโอหัง มีชีวิตที่ไม่โปร่งใส ไม่ยอมรับการตรวจสอบชีวิต ไม่ยอมให้พระเจ้าและพระวจนะของพระเจ้านั้นขัดเกลาชีวิต ไม่ว่าเราจะมีบทบาทเป็นผู้นำในคริสตจักรหรือไม่ก็ตามนะครับ เราทุกคนต้องคอยช่วยกันตรวจสอบกันและกัน สะท้อนความจริงจากพระวจนะด้วยใจรัก และอธิษฐานเผื่อกันและกันอยู่เสมอนะครับ คุณผู้ฟังครับดังนั้นอยากจะหนุนใจให้เรามีเวลาใช้เวลาในการอ่านพระวจนะธรรมของพระเจ้าในตอนนี้นะครับในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อแปดถึงข้อสิบสามซ้ำๆหลายๆครั้งและได้มีส่วนในการที่จะอธิษฐานเผื่อผู้นำของเราและความสัมพันธ์ในคริสตจักรของเราอย่างสม่ำเสมอเพื่อว่าการล่อลวงการทดลองจะไม่มาถึงใครสักคนในคริสตจักรไม่ว่าจะเป็นสมาชิกธรรมดาเรื่อยไปจนถึงผู้นำในทุกระดับ เราขอพระเจ้าปกป้องคริสตจักรของพระองค์ให้บริสุทธิ์ปลอดภัยไร้ที่ติ เพื่อคนทั้งหลายจะเห็นพระเกียรติของพระเจ้าผ่านคริสตจักรของพระองค์ ขอให้เรามีส่วนอธิษฐานเผื่อคริสตจักรที่เราดูแลเอาใจใส่อยู่ตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ยินเสียงกระซิบควรแววแผ่วลงมา จากพระวิญญาณถึงสานุศิษย์พระองค์ ทรงตรัสตัดพ้อด้วยห่วงพะวง ตัวเจ้ายังรักมั่นคง ต่อเราหรือว่ากลับกลาย ดูหรือความรักใหญ่ช่างเยือกเย็นลง เจ้ามัวลุ่มหลง ยศศักดิ์ทรัพย์สินงมงาย เจ้าสัมสะสมสิ่งบำเรอกายเริงโลดในเหวอบายวิญญาณต้องตายเสียเปล่า ลืมหมดสิ้นความรักสูงสุดล้ำดวงจิต สุดดวงชีวิตสุดความคิดภักดีต่อเรา เจ้าลืมแม้รักเพื่อนบ้านของเจ้า เคยสัญญาต่อเราจะรักเพื่อนบ้านเท่ารักตน จงคิดพินิจด้วยจิตวิญญาณเชื่อฟังคำขานและยำเกรงในพระองค์ เร่งปรับปรุงตัวให้บังเกิดผล เป็นแบบอย่างสาธุชน สมที่เป็นสิทธิ์ของเรา ลืมหมดสิ้นความรักสูงสุดล้ำดวงจิต สุดดวงชีวิตสุดความคิดภักดีต่อเรา เจ้าลืมแม้รักเพื่อนบ้านของเจ้า เคยสัญญาต่อเราจะรักเพื่อนบ้านเท่ารักตน จงคิดพินิจด้วยจิตวิญญาณเชื่อฟังคำขานและยำเกรงในพระองค์ เร่งปรับปรุงตัวให้บังเกิดผล เป็นแบบอย่างสาธุชน สมที่เป็นสิทธิ์ของเรา